สวัสดีครับพวกผมภู่รวมมิตรนะครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับสำหรับ น้องๆหนูๆมือใหม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับที่เป็นมือใหม่เกี่ยวกับการใช้รอกหยดน้ำนะครับ แน่นอนครับรอกหยดน้ำเมื่อใช้ เป็นเวลานานหรือบางตัวเนี่ย แค่ไม่กี่ปีมันก็จะเกิดปัญหาแล้วนะครับ นั่นก็คือปัญหาเจ้าตัวกรอสายไม่ทำงานเวลาหมุนนะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ารอกหยดน้ำตัวนี้ทำไมไม่มีฝาครอบ จริงๆแล้วมันมีนะครับ แต่ ตัวนี้ผมใช้มาเกือบ10 ปีมันหล่นและมันแตกไปนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาแล้วครับ นั่นก็คือเจ้าตัวกรอสาย ไม่ทำงานนะครับ วิธีแก้ครับ ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่แน่น เหมือนของผมเนี่ยสามารถหมุนออกได้เลย แต่ถ้าของใครที่ขันไว้แน่นเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นอะไรเบนๆนะครับ เนี่ยมันจะเป็นช่องแบบนี้นะครับ จะใช้เป็นไขควง ปากแบนหรือจะใช้เป็น ใบหลิวของกบยาง มาขันออกก็ได้นะครับ เมื่อขันออกมาแล้วจะเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ สาเหตุที่มันเนี่ย ไม่กรอสายให้เรา ก็เกิดจากตัวเขาไฟด้านในเนี่ยสึกหรอไม่ถึงฟันเฟืองด้านในนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถกรอสายได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ผมจะใช้เป็นกระดาษ วันนี้ผมจะใช้เป็นกระดาษลังนะครับ ตัดออกมานิดเดียวครับ เพื่อที่เราจะเอากระดาษลังเนี่ยไปแปะแล้วเราปิดทำให้ มันเนี่ยสามารถไปดันเขาไฟและสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง นิดเดียวครับใช้นิดเดียว นิดเดียวนะครับ แล้วเราก็วางลงไป ในกรณีที่เราออกหมายอยู่นะครับ เราก็จะต้องแก้สถานการณ์เบื้องหน้านะครับ เพื่อที่จะทำการตกปลาต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ตกแล้วกลับไปก็แค่เปลี่ยนเขาควายใหม่แค่นั้นจบครับ แต่ในเมื่อเราตกปลาอยู่แต่บางท่านแบบไม่มีฮบก็ใช้แบบนี้ก็สามารถ ใส่แล้วใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ใส่ฝาครอบครับ มันไม่ลงล็อกนะครับเมื่อกี้ โอเคหมุนเสร็จ เรามาทดลองหมุนกันครับว่าจะใช้งานได้ไหม นะครับ เพราะเจ้าตัวดาดลังเนี่ยมันจะช่วยดันเขาไฟให้ลงมาถึงฟันเฟืองนะครับจึงสามารถกลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ถามว่ามันมีผลอะไรไหม มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าแค่แต่เมื่อเราใช้ไปนานๆของไฟมันก็จะสึกหรอไปอีกมันก็ไม่สามารถดันได้อีกแล้วก็ทำให้ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็โอเคครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ